อยากมีถุงไปรษณีย์เป็นของตัวเองแบบนี้ขั้นต่ำต้องสั่งผลิตเท่าไหร่ ลูกค้าถามเข้ามาในเพจเยอะมากเลยนะครับ ว่าต้องสั่งเท่าไหร่ถึงจะได้มีถุงแบบนี้นะครับ ขั้นต่ำคือ 10,000 ใบนะครับ ลูกค้าหลายคนสงสัยว่าทำไมมันเยอะจังเลยน้อยกว่านี้ได้ไหมคะ ตอนนี้นะครับยังทำไม่ได้นะลูกค้า เพราะว่าเราผลิตจากเม็ดพลาสติกใหม่ให้ลูกค้าโดยตรงนะครับ แล้วก็เราเอาไปเข้าในเครื่องพิมพ์นะครับ เป็นม้วนฟิล์มใหญ่ๆเลย แล้วก็พิมพ์เข้าไปในเนื้อถุงแบบนี้ จะได้สีที่ตามที่ลูกค้าต้องการและขนาดลูกค้าสามารถกำหนดขนาดของถุงได้เองนะครับ แล้วก็มีลูกค้าถามเข้ามานะครับว่าที่อื่นเขาทำน้อยกว่านี้ทำไมเขาทำได้ใช่ครับลูกค้าทำได้อยู่แล้วครับ เพราะว่างานเขาเป็นงานสกรีนแบบนี้นะครับ เอาถุงสำเร็จรูปนะครับ มาวางทีละใบ แล้วก็มาสกรีนเหมือนงานสกรีนเสื้อเลยลูกค้า ขั้นต่ำน้อยก็จริงแต่ราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ ถ้าลูกค้าสั่งเยอะๆนะครับ ผมแนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่า เพราะว่าประหยัดลดต้นทุนได้เยอะเลย ครึ่งต่อครึ่งเลยลูกค้า ถามว่า Shop Pack รับทำไหมแบบนี้ เป็นถุงไปรษณีย์แล้วสกรีนลงไปในถุงนะครับ เรายังไม่ได้รับทำนะครับ ลูกค้า เพราะว่านี่ฮะ เราเป็นห่วงเรื่องคุณภาพกาวนะครับ กาวยิ่งสต็อกไว้นานก็ยิ่งเสื่อมสภาพลงนะครับ ของเราผลิตใหม่กาวคุณภาพ 100% นะครับ แบบนี้เหนียวเลยเดี๋ยวผมจะลองให้ดูว่ามันเหนียวขนาดไหน อันนี้ก็คือเป็นซองที่เราเพิ่งผลิตมาใหม่นะครับ แต่ไม่ได้พิมพ์แบรนด์เท่านั้นเอง นี่คุณภาพกาวนะครับ ลองให้ดูเลย เหนียวแบบนี้เลยลูกค้าเห็นไหมครับ ดึงแล้วขาด ดึงแล้วขาดนะครับ นี่กาวมันต้องเหนียวอย่างนี้ครับ แบบผลิตใหม่ 100% นะครับ ดังนั้นขั้นต่ำเลยจำเป็นต้อง 10,000 ใบสำหรับพิมพ์แบรนด์นะครับ ถ้ามีคำถามสามารถสอบถามได้ที่เพจ Shop Pack ซองไปรษณีย์ประตูน้ำ 21 ได้เลยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารโปรโมชั่นดีๆจากเรากดติดตามได้ที่ Line แอดตรงนี้นะครับ @shoppack นะครับ ทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งตรงไปที่มือถือคุณโดยทันที